เอาอันนี้เป็ด อันนี้ไก่ ทุกอย่างพร้อม น้ำจิ้มรสเด็ด
เห็นน้ำจิ้มไปผมเห็นน้ำลายไหล
ลูกกบมันไม่กินน้ำจิ้ม อันนี้ส้มตำของแม่หญิงทำเอง ผักลวก เอามาลุย คือทุกอย่างพร้อมตั้งนานแล้ว <laughs> รอเป็ด
อ๋อ
<laughs> มาลูกมามากินข้าวด้วยกันทุกคน
พอดีรถรถ รถติด
เอ้ามัน
ช่วงนี้รถติด
ทำไมรถติดอ่ะ
โอ้รถชั่วโมงนี้ก็โรงเรียนเปิดแล้วล่ะ
อ๋อเออใช่ว่ะ
โรงเรียนก็เปิดแล้ว
สรุปว่ามันไม่มาเหรอ
เออจรรยาบรรณไม่มา
จะมันไม่มา
อืม
ไม่เป็นไร
เพราะปกติมันสามโมงกว่าสี่โมงมันจะมาแล้วถูกไหม
อืม
ผมก็ไปประมาณสี่โมงแล้ว
อืมฮ่าฮ่า
ถูกไหม
อืม
แต่มันแล้วก็อย่างมันก็อยู่แถวแถวกำแพงงั้น
เออ
เมื่อวานผมเห็นมันอยู่ที่กำแพง
จันยาบัน อืม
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 นะ
ผมชอบกินเป็ด ถูกต้อง
ปลาชอบกินไก่ หรือเปล่า
ผมกินได้หมด แต่เป็ดมันอร่อยกว่าจริงอ่ะ อ้าว อืม
ไอ้นางไม่กินน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอยู่อร่อย
น้ำจิ้มอร่อยเหรอไหนลองกินไก่
แต่น้ำจิ้มเผ็ด นี่ มือหยิบเลยก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่า
แม่ไม่ว่าหรอก
ต้องกระมือดิบ
อืม
ญาติแกไม่แรงกว่า นี่
ที่ไหนใคร
อยู่บ้านแก
<laughs> ตอนนั้นพาป๊าป๊าไปบ้านครั้งแรกเลย
เหรอ
แล้วป๊าป๊ามันก็ไม่รู้เป็นอะไรมันไปก้มๆเงยๆอยู่ในครัว
อืม
เออ
ตรงนี้ ป้าคนนี้แกแบบ แกเลี้ยงแม่
เออ
มาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
เออ
แกชื่อป้าแพง แกก็ไม่มีลูกไม่มีผัวหรอกแม่แกตายตั้งแต่แกยังเล็ก
อืม
คุณย่าเขาก็เลี้ยงแกไว้ แล้วแกก็ตักข้าวตำตำข้าวตักน้ำเลี้ยงทุกคนแหละในในในตระกูลน่ะ
อืม
แกน่าเอ็นดู
อืมน่าจะกูดูแหละ
อืมทั้งตระกูลเลย
อืม
ย่ามีลูกกี่คนก็คือมีป้าแพงนี่แหละทำกับข้าวนึ่งตำข้าวเลย แม่ตื่นสายแกก็เอาไม้แส้แย่เข้ามาตามรูให้ไปช่วยแกตำมา
อืม
แล้วทีนี้เราก็ กลับบ้านแกก็ดีใจแกก็มาหา
อืม
บอก ไปกินที่ต้มเป็ดอยู่ในครัว
เป็ดอะไรอ่ะ
แกก็เหลือฟันอยู่สองซี่ ต้มเป็ด ต้มแบบอีสานน่ะนะลูก
อืม
ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้น่ะ
อืม
อืม แกก็ไปแม่บอกเขาไปกินเลยในครัว แกก็เข้าไปเลยแกเคี้ยวไม่ได้เนี่ย แกก็จับขึ้นมา จับขึ้นมาแล้วแกก็ดูดดูดแล้วก็ก็วางไว้ <laughs> ที่เดิม ดูดดูดแล้วก็วางไว้ ยายคนนี้จับเดินไป ไปแอบมองเขา เห็นแกจับดูดแล้ววาง <laughs> จับดูดแล้ววางไว้ วิ่งมาฟ้องแม่
อืม
คุณคุณไปดูสิป้า ป้าของคุณน่ะ จับเป็ดน่ะ ดูดตั้ง <laughs> ดูดตั้ง <laughs> ดูดแล้วก็ตั้งไว้ที่เดิม เอาลงไปในถ้วยน่ะ
อืม
แล้วเอามาดูดใหม่ <laughs> แม่ก็เลยวิ่งไป เอ้า บอกป้าอันไหน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป ไม่ใช่ว่าดูดตั้งที่เดิม <laughs> ตลกมาก ว่าแล้วก็คิดถึงจะตายแล้ว
เจอพี่ใหม่ที่ร้านพอดีร้านนี้เหมือนกัน
ไอ้ไม้ไปซื้อเหรอ
อืมซื้อไปซื้อเป็ดตัวนึง
อืมอืมอืม
เนาะนึกว่าใครเสียงคุ้นๆผมก็ว่าใครวะเสียงคุ้น ก็ทักกันยกมือไหว้สวัสดีครับ
ป้าป้า แล้วผัวแกแบบ นั่งอย่างเดียวจริงๆนะ งานศพแม่ยายอ่ะ
อืม
เป็นเขยยังไม่รู้เลยเขารดน้ำศพแม่ยายตอนไหน จนชาวบ้านเดินกลับมา เขาบอกว่า เอ้า ทำไมลุงมานิดไม่ไปรดน้ำศพแม่ยาย ฮะ เขารดกันตอนไหน
อืมแกไม่ถามก็
เจ้าภาพเจ้าภาพไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
ก็สมัยนั้น พี่ไมค์แกยังไม่ซื้อรถเก๋งนะ
อืม
เลยให้ลุงมานิดพาไปสหไทย ไปซื้อสีซื้อกรรไกรนี่แหละ
อืม
<laughs> ทำผม ซื้อครบแกก็ ลุงมานิดแกไปแล้วแกไม่มองเลย
แกไม่ขึ้นเดียว
ขาพี่ไมค์ยังค้างอยู่หน้าศาล
อ๋อแล้วไม่ลากไปเหรอ
<laughs> พี่ไมค์แค่ยกขาวันนี้ลุงมานิดไปแล้ว
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
เออ เนี่ยกลับไปถึงบ้าน ไม่เห็นเมียกลับมาใหม่ เมียยังอยู่หน้าชาไทย
เราแล้วไม่เรียกเราไม่ตะโกนเรียก
เอาควรยังไงแกไม่ฟังอ่ะ
ก็ไม่หันไปดู
อืมแกไม่หันเลยแกบิดอย่างเดียว บิดร้อยยี่ไม่เห็นว่าเมียขึ้นไม่ขึ้น
แต่ก็อยู่ก็ได้มานานแล้ว
ไม่ต้องอื่นไกลเท่าแก่แม่ก็เหมือนกัน เอาเงินเข้าธนาคารกสิกร แล้วให้หมาม้า ยืนรอ เดี๋ยวไปเอารถ ให้ยืนรอหน้าธนาคารแล้วเดี๋ยวไปเอารถข้างใน ขับออกมาก็ไม่ได้จอดเอาเมีย
พ้นเลย
กลับไปถึงปั๊มเอา เจ๊หายไปไหน <laughs> กลับมาหมาม้ายังยืนอยู่หน้าธนาคาร
อ๋อแล้วแกไม่โทรไปอ่ะ
มันสมัยนั้นมันโทรศัพท์มันมีเครื่องเดียว
อืม
แต่แกก็นึกออกอะนึกออกไหมโทรศัพท์ที่มันเหมือนเครื่องวิทยุสื่อสารอะ
อ่ากระดูกม้าอ่ากระดูกขากระดูกหมา
อืม อืมป๊าป๊ามันจะมีเครื่องเดียวมาม่าก็ไม่มีเออก็ต้องรอให้ป๊ากลับมารับ
อ่าใช่ ก็อย่างดีแกยังนึกได้อยู่ไม่ใช่นึกได้วันอื่น
ไม่นึกได้ไง เพราะว่าไปถึงแล้ว อ่า มันต้องลงจากรถสิเมียน่ะ มันไม่มีใครลง <laughs> เพราะยังไม่ได้ขึ้น
อืมยังดี
<laughs> ก็แกไม่เห็นเนี่ยนะ
ยังดี
อืม
ปลากันไม่ชอบกินหนังไม่ต้องแย่งกันแม่กับลูกอะแย่งกัน
อ๋อกินหนังเหรอ
อืม
อืมผมไม่กินหนังหรอกตามสบายเลย <laughs> แต่หนังมันก็น่าจะดีนะหนังมันกรุบกรุบดีนะน่าเจ้านี่ก็ทำดูดีนะ
เอาตังค์ให้ไปอ่ะ
โอ้ตังค์ไม่ต้องเหลือเฟือเดี๋ยวต้องคืนตังค์
ย่าง
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวทำบัญชีก่อนเพราะว่า
ติดฟรีไปเท่าไหร่
ติดฟรีไปพันพันเจ็ด
มันจะน้องให้มาสองพัน
อืม
ก็เหลือ ก็เอาค่าแรงไปห้าร้อยก็แล้วกัน
แล้วก็
ทำงานสามวัน
แล้วก็ ไอ ประกันชั้นประกันภาคสมัครใจอะประกันชั้นสามก็พอนะเหมือนเดิม
อืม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 
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
พร้อมพอรบ
พรบทำแล้วอืม พันเก้านี่เฉพาะประกันอย่างเดียว
พรบแต่ป้าทำตั้งแต่วันนั้นแล้วกับกตอ
อืมเพราะพรบต้องไปพร้อมกันทำพร้อมตรอแล้วไปต่อภาษีได้
อืม
แล้ว ประกันพันเก้าก็ไปทำตอนเดือนกันยาก็ได้
ฮะ
เดือน
ประกันอะไรอีกอ่ะ
ประกันชั้นสามไง
ทำไมยังไม่ทำอีกอ่ะ
มันยัง
ยังไม่ยังไม่ถึง
เออ
ไม่ถึงเขาไม่ทำเหรอ
ทำได้
อืม
ทำได้แต่มันนานไปมันต้องอีกสามเดือน
เหรอ
อืม
อีกสามเดือน
ก็เดือนเก้าเดือนอะไรเองนี่เดือนหกเอง
อืมอีกสามเดือน กันยาปะ
ใช่ เดือนแปดก็ได้เข้าไปทำ แต่เหมือนไอ้ภาษีนี่มันต่อได้ล่วงหน้าไม่เกินภายในสามเดือนได้
ป้ายวงกลมอ่ะ
อืม
ทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้วติดแล้ว
ล้อเลื่อนไหมปลาล้อเลื่อนป่ะ
อืมรอเรื่อง
แล้วมันไม่ช้าหรอก
ก็ไปปุ๊บก็ได้คิวแรกเลยก็ออกจากวัดปุ๊บก็เข้าก็ได้คิวแรกเลย
อืม
ประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ได้อยู่กรุงเทพก็ไปทำเองแต่แต่มานี่ไอ้เจ้านี้มันบอกว่าให้ผมไปทำให้เถอะก็เลยให้มันไปทำมันคิดสองร้อยไงก็เลยให้มันไปทำ
อืม สองร้อยแพงอยู่นะ
รอ
อืม ไปต่อแป๊บเดียวเองสองร้อยแล้ว วันนั้นพี่หลวงตึกไม่ใช่พี่หลวงตึกพี่หลวงต้นนะ
อืม
ผมบอกว่าเรียกแก๊ปสองร้อยเรียกผมดีกว่า
ใช่
<laughs> อย่างนั้น
อืม
แกก็เลยวันนั้นให้ผมเอ่อส่วนผมไปจะเอาเท่าไหร่ผมเอาหลวงพี่สองร้อยพอ
เอาเท่าที่เรียกแก๊ปนะ
อืมมันต้องเรียกแก๊ปเลย
<laughs> แล้วนั่งสบายด้วย
อืม
อ่ะไปส่งไหนอ่ะสองร้อย
ก็ไปส่งวัดพุทธบูชา
อ๋อ
วันที่เก้าพี่จะให้ป้าไปงานบวชแทนพี่ได้ไหม
ก็นี่นะ
โสโสท่านสุภชัยลูกชายบวชอยู่ที่วัดธรรมบูชา
คุณก็ไปอ่ะ
พี่ปีชงพี่ไปไม่ได้
งานบวช
อืม
งานบวชมันเรื่องดีอ่ะ
เรื่องดีสำหรับเขาไม่ดีสำหรับเราอืมของพระเวสีเยอะลูกกบบอก
อืม เอาละ
อืมแล้วพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
เออพี่จอร้อยเปอร์เซ็นต์
งานเข้า
ปีมะแม่ไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปลาข้าวมันเยอะนะ
อืม
หุงไป
เห็นแล้ว เพราะว่าจงก็นุ่นปีมาปีมาเมีย กินเป็ดนะรู้สึกกระดูกมันเยอะกว่าไก่
เออเนื้อมันมันเป็ดไล่ทุ่งไงมันก็เลยไม่ค่อยมีเนื้อ
ใช่ อืม
แต่ไก่นี่มันไก่ไก่ตอน
อืม ไก่ในไก่เหมือนไก่ไข่นะ
เขี่ยกันไปเขี่ยกันมา
<laughs> ไม่ได้เกลี่ยกันไป
เอาแต่เนื้อนะ
รู้สึกมันมันสับไม่ขาด
เอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อเอาหนังไว้ให้พี่ นะเอาไปเนี่ยพี่เอาหนังออกอ่ะ
อ๋อนี่กินหนังกัน
อ่ะป้าไม่กินไหมเหรอ
ผมไม่กินกินไปเถอะ
เออก็
มาก็เอาไปทั้งชิ้นเลย
<laughs> อืม
โอ้ยมันมาติดอะไรตรงนั้น
แม่ป้ามาอย่าง
อ๋อ
แม่
สงสัยหิวแล้ว
ทำไม ทำไมป้าเป็นแบบนี้บอกกูชินแล้ว
รถมันติดช่วงนี้รถมันติด
บอกป้าว่าทุเรียนไม่เอาเลย มันบอก
ผมไปดูทุเรียนแต่
อ๋อป้าไปหลายรอบเผื่อมันจะยังไม่มาไง
เป็ดเนี่ยมาห้าโมงถูกไหม
อืมเฮ้ย
สี่โมงก็มาแล้ว
เป็ดสี่โมงมาแล้ว
ก็ใช่สิสี่โมงก็สี่โมงเนี่ย ก็แวะไปดูทุเรียนก่อน
อืม
อืมแล้ว
ดูทุเรียนเสร็จก็แวะ
มาดูเป็ด
ไปดูเป็ด
อืม
ดูเป็ดเจ็ดไปดูทุเรียนอีกเผื่อทุเรียนยังไม่มา
พอไปดูเป็ดปุ๊บเนี่ยก็ไปซื้อยาต้ม เพราะว่ายาต้มตอนนั้นนั่นซื้อเป็ดแล้วกำลังจะ มาบ้านนี้แล้ว
ทุเรียนคงไม่มาทุกวันหรอกเขาอาจจะมาแค่วันที่มีตลาดวันนั้นมันมีตลาดนัดไง
สงสัยเพราะว่ามันไม่สุก
ไม่เกี่ยวลูก
มันคงจะไม่สุก
มันมาเมื่อมันมันของมันสุก
อืม
มันไม่เกี่ยวว่าทุตลาดไม่มีไม่เกี่ยวมันไม่ได้ขึ้นกับตลาด ของมันมาเมื่อไหร่ก็ได้ขายเมื่อนั้น ยกเว้นมันไม่มีของ มันไปเอามาจากชุมพรนู่น แต่มันมีจรรยาบรรณ แต่วันนี้วัน รู้สึก โรงเรียนเปิดอ่ะ
เออต้องมาเมื่อ น้ำจิ้มนี่ป้ากินมาป้าเอาไปบ้านไป
เดี๋ยวผมเอากลับบ้านก็ได้ไม่มีใครกิน
อ๋อ
และลุงที่อยู่ภูเก็ตแกก็สบายดีอะ
อืมเดี๋ยวก็สบายดี
แล้วบิณฑบาตอะกับข้าวเขาก็ถวายกันง่ายๆอ่ะ แล้วถึงไปซื้อก็ไม่อร่อย เพราะว่าเขากลัวใส่เครื่องเยอะเขาก็ขาดทุนน่ะ ของมันแพง
ใช่คงจะถูกใจ
แต่ถ้า อืมแต่ถ้าเราทำเองมันอร่อยแน่นอน
อืม ทุกอย่างไม่มีใครเขาทำด้วยว่ามันขายไม่คุ้ม
อืมลอง
อืม วันนั้นถ้าคุณเอาไปให้เจมาเจมาก็เอา
อืม ทำไมอ่ะ
แกงมัสมั่นเจมาก็เอาใช่ไหม
อืมได้ ถ้าบอกแกแกก็ซื้อ
อืม ว่ามันหากินยาก
พี่รู้ว่าป้าเอาไปแบ่งให้แกแล้ววันนั้นพี่บอกว่า เจ๊จำได้ไหมเลขสองตัวเจ๊ไม่เอาอ่ะ
นั่น เลขสามตัวเรียกไม่เอา
อืมแกบอกว่า
ลองไปบอกเขาดิ
บอกสิ แกบอกว่า
ก็แกบอกก็แกบอกไม่เอาเองอ่ะ
อืมทุกทีอ่ะแกไม่มีปัญหาไง แก จ้า
ใช่
อืมแต่รอบนี้แกบอกว่า
ไม่เอา
เอาเลขโน้น
อืม
อืมเอาเอาเลขอื่นแกพูดอย่างนี้แม่
อืม
นั้นก็แม่ก็เลยบอกว่า โอเคเลขอื่นน่าจะไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าถามป้าป้าแล้วงั้นก็เจ๊ก็เอาแค่สองสองชุดนะคะ
อืม
ค่ะพานะ อ่าแม่ก็เลยยกเลิกเลยใบนั้นน่ะกูยกเลิกด้วย ยกเลิกข้อความ ปกติให้อะไรแกก็เอาหมดไง แม่ก็เลยเกรงใจแกว่าอุ้ยเราก็ยัดเยียดเขามาหลายรอบแล้ว
นั่น
ไม่มีปัญหาเลยแกทุกครั้งอ่ะรอบนี้แกบอกเอา เอาเรื่องโน้นกับว่าอย่างนี้ อันก็เขาคงไม่เอาเรื่องนี้แล้ว
ก็ผมว่าไม่ปกติเจ๊มาแกก็เอาหมดดีนะ
อืม แกไม่แกบอก เอาเรื่องโน้นพิมพ์กลับมาไหม เพราะว่าแกเอาไม่เกินสามคู่อยู่แล้วอะ
อืม
ถ้าแกเอาเลขโน้นแกจะเอานี้เป็นแปดคู่ไอ้สี่คู่เป็นไปไม่ได้ แกบอกแกซื้อแค่สองสามคู่
แกจะเอาเลขโน้นคือเลขอะไร
อีกเลขหนึ่ง เดี๋ยวคือ
อ๋ออีกเลขยังไม่มีถูกต้องใช่ รู้สึกผมจะขายไปแล้ว
ทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย